วันนี้เรามีรายงานพิเศษเรื่องราวของโค้ชรส อัฐพร ธรรมาภิรมย์ โค้ชรสเสียสละระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี สร้างนักเตะเยาวชนท้องถิ่นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ติดทีมชาติไทยหลายคนนะครับ จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ กว่า ยี่สิบ ปีที่โค้ชรส อัฐพร ธรรมาภิรมย์ ครูโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามสาม เสียสละทุนทรัพย์และเวลาส่วนตัว สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน มาสอนฟุตบอลให้กับเด็กๆอายุระหว่าง แปดถึงสิบสอง ปี โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ที่สนามกีฬากลางอำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี จนสามารถสร้างนักกีฬาให้ก้าวไปเป็นนักเตะอาชีพ และทีมชาติไทยได้ อย่างศุภชัยคมศิลป์ อดีตแบ็กซ้ายทีมชาติไทย และนักเตะหลายสโมสร ปัจจุบันมีนักฟุตบอลในสังกัดท่าข้าม เอฟ ซี ประมาณ ยี่สิบเจ็ด คน เด็กส่วนใหญ่เป็นเด็กท้องถิ่น เพราะจุดประสงค์หลักของโค้ชรส ต้องการพัฒนาเยาวชนบ้านเกิดให้ห่างไกลจากยาเสพติด สิ่งอบายมุขด้วยการใช้ฟุตบอลเป็นสื่อกลาง
จุดประสงค์ของ ท่าข้าม เอฟ ซี นะครับจุดประสงค์ของท่าข้าม เอฟ ซี ก็หนึ่งนะครับก็อยากให้ให้เยาวชนนะครับห่างไกลจากยาเสพติดนะครับอันที่สองนะครับให้เยาวชนนะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อันที่สามให้อยากให้เยาวชนนะครับก็ หลุดพ้นจากเกมนะครับหรือโทรศัพท์ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี เด็กอีกจำนวนหนึ่งนะครับก็ได้รับคัดเลือกจากสโมสรดังๆระดับประเทศนะครับเช่นนะครับวิริพลขมันนะครับน้องเวฟนะครับที่ไปอยู่ที่โรงเรียนนะครับ สวนป่าเขาชะอำนะครับจังหวัดอบจชลบุรีนะครับคนที่สองนะครับอิทธิพลนะครับรัตนกูลนะครับน้องเปรมนะครับก็อยู่ที่เมืองทองนะครับคนที่สามยศพัฒน์นะครับยศพัฒน์น้องเจเจนะครับคนนี้ก็อยู่ที่เมืองทองนะครับ คนอีกคนหนึ่งนะครับก็คือ สิทธิพัฒน์นะครับ สองคนนี้ก็เป็นสองพี่น้องนะครับสิทธิพัฒน์นะครับมีมีแก้วนะครับก็อยู่ที่เมืองทองนะครับสำหรับ ยศพัฒน์นะครับก็ตอนนี้ก็ได้ติดทีมชาติรุ่นสิบห้าปีนะครับตอนนี้ก็เข้าเก็บตัวเข้าแคมป์อยู่ในที่ซ้อมอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ผลงานที่ผ่านมาของโค้ชรสในเง่ของผลการแข่งขันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะพาทีมหยิบแชมป์ระดับจังหวัดได้บ่อยครั้ง แต่ผลงานที่เป็นที่ประจักษ์และถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากก็คือ นักเตะเยาวชนจากท่าข้าม เอฟ ซี สามารถต่อยอดสู่ทีมชาติไทยและสโมสรอาชีพในเมืองไทยได้ อาทิน้องเจเจยศพัฒน์มีแก้ว เยาวชนทีมชาติไทยรุ่นอายุ สิบสี่ ปี สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดและน้องเคนโดสิริพัฒน์มีแก้ว สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ผลงานเหล่านี้แลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี แต่เป็นความภาคภูมิใจและพร้อมจะเดินหน้าต่อไป จนกว่าจะหมดลมหายใจของครูผู้สร้างที่ชื่อโค้ชรส อัฐพร ธรรมาภิรมย์ เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพ เมธีชิมจิ๋วรายงาน